ได้ Kat Von D มาสองแท่งเป็น liquid lipstick ที่เนื้อดีมาก คือเราลองลองมาหลายยี่ห้อพอสมควร แล้วก็รู้สึกว่าอันนี้ดีสุดแล้ว เพราะว่ามันไม่แห้ง มัน matte แล้วมันก็ติดทนมากๆ แบบทั้งวันเลยอะชื่อสี Double Dare เป็นสี ชมพูแบบตุ่นๆ ส้มๆ บอกไม่ถูกแต่ว่าสวย แล้วก็มีสี Bow and Arrow อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นสีที่ดังของเขานะ เพราะว่าสวยมาก เป็นสีนูดที่ไม่ป่วย เป็นนูดที่ทาแล้วรู้สึกแบบไคลี่เจนเนอร์มากๆ Bike Beauty สี Verbena อันนี้สวย ต่อมาเป็น Becca Becca ชอบไฮไลท์ขนาดนี้เราจะพลาด Becca ไปได้ยังไง อันนี้เป็นสี Opal ที่ขาดตลาดที่เมืองไทยตลอดเลย ไม่เคยเจอเลย ซื้อไม่ทัน ก็เลยจัดมาแล้ว สีสวยมาก มีคนบอกว่ามันสีเหมือนกับ Colourpop สี Whips เราดูให้เลยว่าเหมือนจริงหรือเปล่า อืม มันก็คล้ายๆกันนะ คล้ายมากเลยแต่ว่าเราว่าสี Whips มันแบบ มันทอง แล้วก็มันก็เข้มกว่า มันดูส้มๆกว่าไงไม่รู้อะอีกสีหนึ่งชื่อสี Moonstone อันนี้อ่อน แต่ว่าไม่ได้อ่อนที่สุดนะ อ่อนสุดชื่อว่าสี Pearl ไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าอ่อนมาก อ่อนเกินไปไม่ได้ขาวขนาดนั้น อันนี้พีสิวอะผิว อันนี้ถ้าเกิดสีผิวประมาณแบบขาว แต่ว่าไม่ได้ขาวมากก็ยังใช้ได้อยู่แล้วว่ามี blush ด้วยนี่ของน้องสาว สีแจ่มว้าวมากเลย สีแดง แต่ถ้าเกิดปัดเบาๆก็ได้สีแบบเรื่อยๆ NARS Radiant Creamy Concealer ยังไม่ได้แกะเลย ซื้อมาสองอัน นี่เก็บไปก่อน เพราะว่าใช้ตลอดหมดไปแบบสามสี่หลอดแล้ว ก็ยังซื้อใช้ตลอด ก็เลยซื้อมาเป็น spare แล้วกัน อันนี้เราไม่รู้ว่าเข้าไทยหรือยังอะเป็นของ Benefit Dandelion Dew มันเพิ่งเข้ามา ไม่ดิมันเพิ่งออกมาไม่นานเท่าไหร่ เมื่อสักสองสามอาทิตย์ที่แล้วไปถามที่เคาน์เตอร์ไทยเขาก็บอกว่ายังไม่มา เขาก็ไม่รู้ด้วยจะมาเมื่อไหร่ ก็เลยจัดมาก่อนละกัน หอมมากเลยอะเป็นสีแบบชมพูอ่อนๆ ใสๆ มุ้งมิ้ง เป็นแบบครีม รู้สึกสีมันชัดกว่า Dandelion แบบฝุ่น แบบฝุ่นนี่ปัดแทบไม่เห็นอะไรเลย นี่เป็น Tarte In Bloom อยากได้มานานมาก สีสวยมาก พอซื้อมาก็สีสวยจริงๆ ความงาม ความเลอค่า ชอบสี ชอบสามสีนี้ สีไม่ดิ ชอบสีสี ข้างบนเนี่ย สวยมากเลยสีแบบเบอร์กันดี้ หอมเนี่ย แต่บางคนก็ไม่ชอบนะ กลิ่นเหมือนกับช็อกโกแลต ก็อันนี้ Shade and Light ของ Kat Von D ได้ข่าวว่าเขากำลังจะเข้าไทยแล้ว แต่ว่าเราก็จะไม่รอ เพราะว่ามันสวยมาก อันนี้เป็น น่า คือมันไว้ไว้ contour เลยแหละ มันไม่ใช่ bronzer แหละ สีมันโทน โทนไปทางเหมือนกับเงามากกว่า ไม่ใช่เอาไว้บรอนซ์ เราชอบใช้สีนี้กับสีนี้ สีนี้ยังพอบรอนซ์ไหวนะ แต่เนี้ยน่าจะแบบ contour อย่างเดียว เพราะมันออกติ่งแบบเทา สีมันค่อนข้างแบบเป็น cool tone ส่วนสีข้างบนเราชอบแต่อันตรงกลาง เพราะอันอื่นมัน มันชม อันนี้มันชมพูไป อันนี้มันพีชไป เราน่าจะมาโทนเหลืองมากกว่า อันนี้ อันนี้ไว้ contour จมูกดีมากเลย เพราะว่าสีมันเงา อันนี้ก็ไว้ contour ตรงนี้ธรรมดา ส่วนอันนี้ดำไป น่าคิดว่าน่าจะเอาไว้ทำเป็นอายแชโดว์แทนกันละกัน palette ของ Make Up Forever หน้าตาอย่างนี้ อันนี้เขียนว่าเบอร์หนึ่ง คือมันมีหลายเบอร์ เราไม่รู้ว่ามัน packaging หน้าตาเหมือนกันหรือเปล่า แบบข้างนอก แต่ว่าข้างในมันไม่เหมือนกัน นี่เลือกสีที่คิดว่าน่าจะใช้ในชีวิตประจำวันได้มากที่สุด เพื่อนอีกแล้ว ทาดา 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 Glow Kit ของ Anastasia Beverly Hills สวยมาก สวยมาก มีสีสี palette อันสุดท้ายแล้ว นี่ไม่ใช่ของเราด้วยเป็นของน้อง มันสวยมากเลยอ่ะ นี่เป็นของ Benefit นะ เราไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าเรามีแบบอันแยกๆของเขาอ่ะ คือเรามีอันแยกๆหมดทุกอันแล้ว เราก็เลยคิดว่าเราไม่ซื้อก็ได้ มันก็แพง มีกระจกให้ด้วย น่ารัก โป๊ะโป๊ะ สีสวยมาก ชอบสีนี้มากเลย Provocateur ซื้อน้ำหอมมาด้วย เป็นของ Elizabeth and James อันนี้หายากมาก อาจจะมีขายแต่ที่อเมริกา เพราะว่าเราก็หามาที่ฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ ฮ่องกง ญี่ปุ่น ไม่มีสักประเทศเลยมีแต่แค่ที่นี่ packaging มันสวยมาก ซื้อ Beauty Blender มาสำรองด้วย เพราะว่าอันเก่าก็ใช้ทุกวัน แล้วก็คิดว่าสักวันมันก็อาจจะสลายหายไป ซื้อมาเตรียมไว้ก่อน อ่ะ มีของแถมจาก Sephora ด้วย อันนี้เป็นของแถมของ Marc Jacobs คือเขาบอกว่า เขาให้เป็นแบบ birthday gift แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ที่นั่นเขาก็เลยให้มาเลย คือเราซื้อรอบเดียว เราได้เป็น วี ไอ พี เลย เขาก็เลยเออไม่เป็นไรงั้นก็ให้ไปเลยกันละกัน แล้วก็น่ารักดี สีก็สวยของ Marc Jacobs แน่ Marc Jacobs มี lip liner ให้ด้วย ไม่ไม่ใช่ lip liner ที่ อายไลเนอร์ต่างหาก ใช่ สีดำ ดีเปล่าไม่รู้ ยังไม่ได้ลอง ก็มีน้ำหอม ซึ่ง point เราได้เยอะมาก เราแลกอันนี้ได้แบบสิบแปดอันอะก็ได้ของแถมจากการที่เป็น วี ไอ พี เป็น blush NARS อันเล็กๆ อ่านชื่อสีไม่ออกด้วย
อ่านว่าอะไร
อืม บอกอยู่อ่านไม่ออก แปรงได้มาสองอันเป็น fan brush ทั้งคู่เลย นี่ของ Sigma F <coughs> F หนึ่งสี่ อันนี้ของ Sephora เบอร์เก้าสิบสอง ใหญ่มาก อันนี้ไว้ลงไฮไลท์ แบบ intense นิดนึง ส่วนอันนี้น่า อันนี้ก็ไว้ลงได้หมดเลยอะจริงๆแล้ว แต่ว่าตอนตอนแรกตั้งใจซื้อมาลงไฮไลท์ อันใหญ่มาก มันเหมือนเอาไว้สำหรับ อยากได้ไฮไลท์แบบเบาๆ ปัดแล้วก็แบบโชว์ seamless แต่ว่าพอมาลองใช้ดูแล้วรู้สึกว่า มันก็ใช้ได้หลายอย่างนะ ใช้ปัด bronzer ก็ได้แบบเบาๆแบบนี้ ปัด blush ก็ได้ ปัดไฮไลท์ก็ได้ ปัดแป้งก็ได้ โอ้นุ่มมากเลย ฟิน ไอคุณภาพแปรง Sephora ก็ดีมาก เราคิดว่าดีกว่า แม็กอีก แล้วมันก็ถูกกว่าด้วย ดีงาม สุดท้ายแล้วเหลือแต่ เอช แอนด์ เอ็ม เอช แอนด์ เอ็ม เราว่าเครื่องสำอางเขาคุณภาพดีนะ ราคาไม่แพงด้วย แต่ว่าไม่ค่อยมีคนพูดถึง แล้วก็มีคนด่าเยอะเหมือนกัน ไม่เข้าใจว่าทำไมอะ เพราะมันดีมากจริงๆ แพคเกจจิ้งก็น่ารัก สีขาวกับสีทอง แต่บางอย่างก็คิดว่าไม่ได้ดีมากแบบพวก foundation แป้งอะไรเงี้ย คือไปลองแล้วก็ไม่ได้ซื้อมา ซื้อมาแต่ blush กับพวกลิปอะไรอย่างนี้ มันสวยดี ถ้าเกิดเป็นตลับสีขาวทองจะเป็นครีม blush ถ้าเกิดเป็นตลับสีน้ำเงินทองจะเป็นแบบ powder มีไหม ไม่รู้ดำหรือน้ำเงินเนี่ยน่าจะน้ำเงินแบบนี้เป็น powder แต่ว่าที่อเมริกาเราไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่มีแบบ powder มีแต่แบบครีมที่เราไป หรืออาจจะเป็นแค่ช็อปที่เราไปที่เดียวก็ได้ ซื้อมาซื้อมาสี่สี เมื่อครึ่งปีที่แล้วเราไปสวิตเซอร์แลนด์มาแล้วก็ซื้อสีนี้มา ชื่อสี Dusty Rose แล้วมันใช้แบบดีมาก ราคาก็ไม่แพง คราวนี้เราก็เลยไปเหมามาทุกสีเลยนะสีแรกคือ Sunny Peach Cameo Brown Hot Pink Peachy Rose แค่ชื่อก็สวยแล้วอะก็มีบรอนเซอร์สุดเลอค่าของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ pattern มันสวยมาก เห็นแล้วกรี๊ดเลย ลายสวยมาก สีสวยด้วย แล้วมันมีแบบประกายทองไม่รู้เห็นไหม โอเค เหลือแต่ลิปแล้ว ลิปสติกของ เอช แอนด์ เอ็ม คุณภาพดีมาก ดีมากๆ เนื้อแบบเหมือน Tom Ford อะไรอย่างนี้เลยอะแล้วก็สีติดกินข้าวก็ไม่หลุด สีสวย คือเวลาสวอชอะมันไม่ค่อยรู้สึกว่าสวย แต่พอกลับมา แล้วลองมาทา มันสวยมาก สวยมากจริงๆ ซื้อมาเยอะมากเลย ทำไมกล้องมันแดงๆวะ โอเค ไม่แดงละหมดแล้ว